อ่ะก็ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับแอดมินแบงค์นะครับก็หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับอ่าเบเจ้าไอ Bedrock นะครับผมก็วันนี้นะครับก็กลับมาพบกันเหมือนเดิม เย้ โอเคครับอ่าก็นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ผมเองนะครับว่าเราเนี่ยได้ทำการอัปเดตอะไรบ้างนะครับหลังจากที่หายไปนานเลยนะครับโอเค นะครับก็มีทางด้านของ spawn นะครับแล้วก็เอ่อ อะไรเยอะแยะเลยนะครับก็คืออัปเดตเข้ามานะครับเดี๋ยว วิ อะไรครับเนี่ยโอ้ยโลโลโลอะไรวะเนี่ย <laughs> ก็โอเคนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่าอ่านก่อนเล่นตรงนี้ผมก็ทำภาพขึ้นมานะครับว่า ให้แบบผู้เล่นเนี่ยมันแบบเขาเรียกว่าแบบช่วยเหลือช่วยเหลือผู้เล่นนะเออเข้าใจไหม นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกระเป๋านะครับช่องช่อง backpack นะครับนี่ตรงนี่ตรงช่องเก็บของเรานะครับ ก็คือผมได้ทำการ อ่าเอา กระเป๋าเข้ามานะครับอัปเดตกระเป๋าด้วยนะครับเออ ให้แบบผู้เล่นเนี่ยเก็บของได้เยอะๆเลยนะครับโอเคก็มาเรียนรู้นะครับวิธีการเล่นเนี่ยมาเล่นยังไงนะครับมาอ่านเอานะครับ เนี่ยย้ำเลยนะครับ set home นะครับกับ home นะครับอย่าลืมนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของ เรียนรู้คำสั่งพื้นฐานนะครับนี่นะครับก็จะมีบอกนะครับตัวเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเลยนี่นะครับก็มาอ่านเอานะครับ ข้างล่างนะเฮ้ยนี่นะแอดมินเป็นตัวผมเองนะครับ นี่นะครับสัตว์เลี้ยงนะครับตรงนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับนารูโตะนะครับสัตว์เลี้ยงตรงนี้มันจะเพิ่มเพิ่มอะไร เพิ่มเขาเรียกว่า เฮ้ยแคนซ้ำเหรอ แคนขึ้นซ้ำเดี๋ยวผมค่อยไปลบออกแล้วกันนะครับ ในการสร้างแคนเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะอธิบายด้วยนะครับนี่มีนารูโตะเชดเครนะครับเพิ่ม buff ความวิ่งความเร็วเห็นไหมตัวผมก็วิ่งความเร็วนะครับ ตรงนี้ทางด้านของฟรีนะครับนี่ตรงนี้นะเห็นไหม นะครับก็ส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็นทางด้านของ รับของออนไลน์นะครับนะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเป็น เป็นเขาเรียกว่าแลกแลกเกลือนะครับเกลือหวานเจี๊ยบนะครับ เออนะครับก็ได้จากกล่องกล่องสุ่มตรงเนี้ยเห็นไหม นี่ครับแล้วก็รับกุญแจจากตรงนู้นแล้วก็มา มากดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น online time นะครับสายฟรีนะครับก็คือ ได้ยศนะครับสำหรับสายฟรีไปเลยนะครับเออเป็นไง นะครับก็เป็นการที่ดีมากเลยนะครับ ก็คือเป็นเพิ่มมาเพื่อแบบให้สายฟรีแบบได้เล่นได้อะไรด้วยนะครับโอเค ข้างล่างนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเดินยากหน่อยนะ เพราะผมปิดบินไว้นะ ไม่ให้บิน นี่นะครับ spawn ใหม่เป็นยังไงกันบ้างท่านผู้ชม ว้าว สวยเลยใช่ไหมล่ะ อ่ะนะครับ ตรงนี้นะครับก็ อ่า เป็นการสร้าง clan นะครับผม ก็วิธีการสร้าง clan นี้ก็จะมีเรียนรู้นะครับ ให้บอกนู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ในการอัพแก๊งเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ก็เสียเงินด้วยนะครับ อุ้ย ตกน้ำ ชิบหายละ ขึ้นไงวะเนี่ย โอ้ผมเล่นในมือถือไม่ค่อยคล่องนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น quest นะครับ ก็ quest เนี่ยก็มีให้ทำนะครับ นี่นะครับ เออ เป็นชุดโหดๆเลยนะครับ เพิ่มเลือดนะ โหดจัดรัสเซียนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าหากมันมีเสียงอื่นเข้านะครับ เพราะว่าแถวแถวห้องผม แถวแถวบ้าน ผมอ่านอยู่หน้าบ้านนะครับ อันนี้เป็นร้านค้าขายโพนะครับ ก็รีวิวไปแล้วนะ โอเคครับ มีอะไรใหม่บ้างนะ มี spawn นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินให้ทั่วเลย อันนี้ warp เดี๋ยวผมค่อยมาเข้านะครับ โอเค อันนี้เป็นร้านค้านะครับโซนตรงนี้นะครับ อืม นะ อุ้ยอุ้ยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น อ่า ของนั่นแหละ เออ ของนะครับ ของ ของ ผมเดินให้ดูแล้วกันนะครับ ก็คือเราอัปเดตเข้ามาก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฉันอยากได้ปลา ไปหาปลาให้ฉันหน่อย เห็นไหมครับ quest ตกปลานะครับ นี่ก็จะได้ อ่า ที่ขุด เอ้ย เบ็ดตกปลาแบบโหดๆสัตว์รัสเซียเลยนะครับ อ่า นะครับ เอ้า ภาพไม่โหลด ภาพตรงนี้ไม่โหลดนะครับ ไม่เป็นไร นะครับ โอเคนะครับ ก็ตามตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดยศเลยนะครับ ในการเติมเงินยศต่างๆนะครับ เห็นปะ เจ็ด เค นะครับ โอเค นะครับ ก็มาดูเอานะครับ นี่นะครับ แล้วเราจะไปดูตรงไหนอีก ก็ spawn ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ เดิน เดินให้เหนื่อยเลยนะครับ เหนื่อยมือไปเลยนะครับ เออ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น อ่า top server นะครับ top donate ใช่ไหม สวยๆเลยนะครับ เออ นะครับ รวยนะเนี่ย ไอเนี่ย ไอฟอร์ดเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นคน on นะครับ โอ้ย ไอบูม on เยอะ เฮ้ย ทำไมไอบูมมีสองอันสามอันวะ เออ นะครับ เดี๋ยวค่อยไปแก้นะครับ <laughs> อ่ะ ตรงนี้ครับ เราก็มาอ่านกฎด้วยนะครับ กฎก็มาอ่านเอานะครับ นี่นะ นะครับ แล้วมาอ่านเอานะครับ ขี้เกียจอ่านแล้วนะครับ <laughs> ต่อมาใครที่อยากเล่นนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ พี เซิร์ฟให้นะ ด้านล่างคลิปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านค้าขายกาชานะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ โดดดึง ตรงนี้จะเป็นโซนตีหมูนะครับ โซนตีหมูไหน ก็ถ้าหากมันมีเสียงอะไรเข้าหรือว่าฝนตกก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ฝน ฝนมันตกอะเนาะ ทำไงได้นะครับ เจเจนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูวาร์ปกันนะครับทุกคน วาร์ปนะครับ วาร์ป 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 เปิบ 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 ขอวิ่ง วิ่งนะครับ ก็นี่นะ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นวาร์ปนะครับผม วาร์ปเมนูครับ ตีปั๊บนะครับ เราก็จะเกิดอยู่ห้องเมนูวาร์ปนะครับ เออ นะครับ สวยๆเลยนะครับ เอ้า ไม่โหลด ยัง โอ้โห นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ผมก็อัปเดตให้มาแบบให้มันดูแบบเรียบง่าย ดูง่ายขึ้นนะครับ นี่นะ ก็มีวาร์ปหลากหลายเลยนะครับ นี่นะ อันนี้เป็น biome สร้างบ้านนะครับ เออ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปห้องอาชีพดีกว่า เอ้ย ไม่ดีกว่า เราจะไปห้อง dungeon นะครับ นี่นะครับ เราก็เข้ายังไงครับ ก็วิ่งเข้าไปเลยนะครับ นี่โดด เบิดเข้าไปเลย นี่เห็นไหม มันก็จะวาร์ปไปโลก โลก dungeon นะครับ เออ นะครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 นะครับ เปิด backpack ได้นะครับ นี่นะครับ กระเป๋าเรานะครับ สามารถใส่ของได้นะ แต่ขอตีนี่ก่อน อุ้ย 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 นะครับ อุ้ย อุ้ย บอกต้องวิ่งหนีนะครับ เฮ้ย ฉันกลัว ฉันกลัว baby ฉันกลัว อุ้ย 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 ต้องวิ่ง ต้องวิ่ง เอ๋ ช่วยด้วย เอ๋ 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 โอเคครับ ใครที่อยากเล่นนะครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ สายฟรีอยู่ได้ สายใจอยู่ยากนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เราต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เข้ามาเล่นด้วยได้นะครับผม Yeah.